ไม่ว่าคุณจะเรียนอาบน้ำแมวเพื่ออาบไปให้น้องแมวที่บ้านหรือว่าอาบเองเพราะว่าน้องแมวที่บ้านเยอะหรือว่าจะไปเปิดธุรกิจนะคะก็อยากจะแนะนำเลยค่ะว่าให้มาเรียนที่ Maru Cat Academy
ความรู้สึกที่เรียนวันแรกถึงวันสุดท้ายเป็นยังไงบ้างคะ
จากที่ปกติเราแค่รู้สึกว่าเราอาบน้ำให้น้องมันน่าจะสะอาดแล้วเพียงพอแล้ว แต่ว่าพอเรามาได้เรียนที่ Maru Cat Academy นะคะก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เราเข้าใจมาตลอดอะมันผิด เพราะว่าการอาบน้ำมันมีทั้งความละเอียดอ่อนทางด้านสุขภาพ แล้วก็ทางด้านจิตใจของน้องแมวด้วย ซึ่งทาง Maru Cat Academy เนี่ยได้สอนตรงนี้
มีความประทับใจอะไรกับ Maru Cat Academy ไหมคะ
ความประทับใจแรกเลยนะคะ ก็ตั้งแต่ที่เราทักแชทไปหาน้องแอดมินเลยค่ะ ก็คือน้องแอดมินคือตอบดีมาก จนกระทั่งเราตัดสินใจมาเรียน เพราะว่าน้องแอดมินก็น่ารักแล้ว แต่พอมาเรียนปุ๊บพี่เจ้าของคุณพีกับคุณไนซ์ก็คือเป็นคนลงมือสอนประกบกันตัวต่อตัวเลยค่ะ คุณพีนี่คือก็จะดูแบบละเอียดมาก ทั้งการเป่าขน ทั้งการเช็คว่าเราอาบน้ำได้ดีหรือยัง ขนตรงไหนควรเช็คยังไง เส้นขนเป็นแบบไหน คือทุกอย่างคือสอนละเอียดมากจริงๆค่ะเนี่ยค่ะเป็นความประทับใจที่รู้สึกว่าเออดีจังเลยคิดถูกแล้วแหละที่มาเรียนที่นี่
มีอะไรที่อยากจะฝากถึงคนที่อยากเรียนอาบน้ำแมวไหมคะ
ไม่ว่าคุณจะเรียนอาบน้ำแมวเพื่ออาบไปให้น้องแมวที่บ้าน หรือว่าอาบเองเพราะว่าน้องแมวที่บ้านเยอะหรือว่าจะไปเปิดธุรกิจนะคะ ก็อยากจะแนะนำเลยค่ะว่าให้มาเรียนที่ Maru Cat Academy เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาสอนให้เราเข้าใจในน้องแมวจริง ๆ คือไม่มีการบังคับไม่มีการฝืนใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่รักน้องแมวอย่างใจจริงเนี่ยนะคะ ที่เนี่ยตอบโจทย์เลยค่ะ
ตั้งแต่ที่ได้รู้เทคนิคมานี่สามารถเอาไปปรับใช้กับที่ร้านยังไงได้บ้าง
อย่างของเฟิร์นนะคะจะเป็นเปิดธุรกิจร้านคาเฟ่แมวแล้วก็โรงแรมแมวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอาบน้ำแมวของเราให้มันสวยให้มันน่ารักลูกค้ามาเล่นน้องแมวเขาก็จะสัมผัสได้เลยว่าอุ๊ยทำไมแมวของเราขนมันสวยแตกต่างจากของร้านอื่นเขาก็จะเริ่มอยากรู้แล้วว่าขนสวยจังเพราะอะไร แล้วเรามีเปิด grooming ด้วย ก็กลายเป็นว่ามันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของเรา รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะในการที่เราจะอาบน้ำให้น้องแมว ไม่ว่าจะเป็นของทั้งแมวเราเองหรือว่าแมวลูกค้า เพราะว่าที่ Maru Cat Academy นะคะมีวิธีการสอนเราจะจับเขายังไงเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกอบอุ่นรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ไม่กลัวกับการอาบน้ำลูกค้าก็จะมีความมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าเขามาใช้บริการอาบน้ำแมวที่ร้านของเราเนี่ยก็คือแมวของเขาก็จะต้องออกมาสวยแบบนี้แน่ตอนนี้ก็บอกได้เต็มปากเลยค่ะว่าพร้อมเปิดร้านแล้วค่ะ